สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูติ้ง จากเพจ ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ by ครูติ้งและ ยูทูบ ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ by ครูติ้งนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอธัญพืชชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายของเรามากเลยนะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอเรื่องของสตรอเบอรี่นะคะ เราคงเคยเห็นสตรอเบอรี่สดๆนะคะ แต่คุณครูติ้งมีสตรอเบอรี่อบแห้งนะคะ ซึ่งจะเป็นผลไม้ที่ให้ประโยชน์กับร่างกายของเรามากๆนะคะสตรอเบอรี่นะคะ เป็นผลไม้ที่อยู่ในตระกูลของวงกุหลาบนะคะ มีรสเปรี้ยวจนถึงรสหวานจัดนะคะ และรู้ไหมคะว่าในตัวสตรอเบอรี่ตัวน้อยๆนี้นะคะ ก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระก็คือป้องกันโรคต่างๆที่จะมาสู่ร่างกายของเรานะคะ มีปริมาณของวิตามินซีในปริมาณสูงนะคะ แล้วมีคอลลาเจน คอลลาเจนก็คือจะทำไม่ให้เราเกิดริ้วรอยง่ายนะคะ ริ้วรอยที่เกิดบนใบหน้าของเรา ริ้วรอยตามมุมปาก ตามร่องน้ำหมาก ตามร่องแก้มนะคะ ก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะมีคอลลาเจนไปช่วยนะคะ เสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย บำรุงประสาทและสมองนะคะ และป้องกันโรคมะเร็งในต่อมลูกหมาก แล้วก็ลดความเสี่ยงในการเป็นเนื้องอกนะคะ เพิ่มปริมาณไขมันตัวดีในร่างกายนะคะ HDL ทำให้มีมากขึ้น หลอดเลือดเราก็จะสะอาดปราศจากไขมัน แล้วก็จะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ แล้วก็จะส่งผลถึงหัวใจ ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรง บำรุงโลหิต บำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรงตัวนิดเดียวนะคะ แต่มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ แล้วท่านผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะคะ จะช่วยทำให้มีสารโฟลิก ป้องกันไม่ให้ทารกในครรภ์สมองพิการนะคะ ตัวนี้จะไปช่วยเพิ่มโฟลิกมากเลยนะคะ บำรุงสายตา ไม่ทำให้เกิดต้อกระจกหรือตาบอดกลางคืนหรือจอประสาทตาเสื่อม และช่วยทำให้ลดการเป็นไข้หวัดหรือภูมิแพ้นะคะ ป้องกันไม่ให้เกิดข้ออักเสบเป็นหรือเป็นเหน็บชาหรือเป็นโรคเกาต์ แล้วใครที่ลดความอ้วนนะคะ ตัวนี้มีไฟเบอร์สูงนะคะ แล้วก็มีพลังงานต่ำพอเราทานไปแล้วเราก็จะอิ่มนานทำให้เราไม่อยากของจุกจิกนะคะ และลูกเกดนี่ก็แปรรูปได้หลายอย่างนะคะ อย่างเช่นที่ครูติ้งนำเสนอนะคะ ก็คือเอามาอบแห้งไว้รับประทานได้นะคะ ถ้าใครลดความอ้วนก็ใส่ลงไปในโยเกิร์ตรับประทานเป็นอาหารเย็นได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ คุณประโยชน์ดีๆจากธัญพืช จากเพจผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ by ครูติ้ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆให้ด้วยนะคะ แล้วสั่นกระดิ่งใน ยูทูบ ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ by ครูติ้ง คลิปหน้าเราจะเอาประโยชน์ดีๆจากธัญพืชมาสู่ทุกท่านอีกนะคะ วันนี้ขอบพระคุณค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ